การยกเลิกรหัสล็อก iPhone สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับเพื่อนๆครับ เริ่มที่เข้าไปที่การตั้งค่าครับ
การตั้งค่า
เมื่อเจอการตั้งค่าแล้วนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กๆครับ
ภาพพื้นหลัง ปุ่ม
หลังจากนั้นเราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาไปหา Touch ไอ ดี และรหัสผ่านครับ
Siri และการค้นหา Touch ไอ ดี และรหัส ปุ่ม
Touch ไอ ดี และรหัสเมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
รหัสศูนย์จากได้ป้อนหกค่า
เขาก็จะขอให้เรายืนยันตัวตนโดยการกดรหัสผ่านที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ผมจะป้อนรหัสผ่านที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเข้าไปนะครับ
หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
เมื่อป้อนเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาครับ
Touch ไอ ดี และรหัส หัวข้อ ใช้ Touch ไอ ดี สำหรับหัวข้อ
ไปหาปุ่มยกเลิกรหัสผ่านครับ
ปลดล็อก iPhone ปิด iTunes Store และ App Store ปิด กระเป๋าสตางค์และ Apple การป้อนรหัสผ่านโดยอัตโนมัติ ปิด ลายนิ้วมือ หัวข้อ เพิ่มลายนิ้วมือ ปุ่ม ปิดการใช้รหัส ปุ่ม
ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ปิดการใช้รหัสนะครับ ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงปุ่มปิดการใช้รหัสนี่นะครับ จึกจึก
รหัสศูนย์จากได้ป้อนหกค่า
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะขอให้เรายืนยันตัวตน โดยการกดรหัสผ่านที่ใช้อยู่ณปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งครับ
หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด แปด
ผมก็ได้ป้อนรหัสเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เปิดการใช้รหัส ปุ่ม
ปุ่มเปิดการใช้รหัสก็โชว์ขึ้นมานะครับ
เพิ่มลายนิ้วมือ ปุ่ม
เท่ากับว่าอะไรฮะ
เปิดการใช้รหัส ปุ่ม
เท่ากับว่ารหัสล็อก iPhone เราถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้แน่ใจปัดไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนรหัส ไม่ให้เลือก ปุ่ม
เปลี่ยนรหัสไม่ให้เลือก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีรหัสผ่านแล้วนั่นเองนะครับง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีรหัสแล้วก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะจะเกิดความยุ่งยากต่อการใช้งานก็ต้องการจะยกเลิกอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่แน่ๆผมอยากจะให้ชั่งใจดูให้ดีๆนะครับว่าระหว่างมีรหัสเพื่อป้องกันอุปกรณ์เราไว้กับไม่มีรหัสเพื่อป้องกันเนี่ยอันไหนจะปลอดภัยแล้วก็อันไหนจะสะดวกอันไหนจะง่ายแล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานอของเรามากที่สุดนะครับ